มาค่ะมาวันนี้ กินผัดซีอิ๊วได้มื้อนี้ ผัดซีอิ๊วจานใหญ่ๆเลยพี่น้อง น่ากินบ่ น่ากินไหม ผัดเพิ่งเสร็จผัดเองค่ะ จานใหญ่ๆเหมือนเดิม เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันจักหน่อยก่อนเอาหมูกระล่นแล้วบัดนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันจักหน่อยก่อน จานใหญ่ๆผัดแล้วใหม่ๆร้อนๆ น้องกัปตันนอนกะ ยายก็เฮ็ด เสร็จก็ต้องฟ้าวกิน <laughs> เดี๋ยวหลานตื่น <laughs> คลุกให้เข้ากันจากเครื่องจักหน่อยกันเนาะค่ะเนาะปรุงเครื่องนั่นแหละ คลุกเคล้าให้เข้าเครื่องจักหน่อยกัน เมื่อวานกินราดหน้ามื้อนี้ผัดซีอิ๊วค่ะ เส้นมันเหลือของเมื่อวานเอามาผัดซีอิ๊ว สวัสดีค่ะ นกชฎาพรช่องเขยไทยสะใภ้ออสซี่ค่ะ ยายกับหลาน มามื้อนี้มากินผัดซีอิ๊วนำกัน จานใหญ่ๆ แซ่บๆคือเก่าล่ะ แซ่บซุมื้อคำใหญ่ๆตาสวดๆคือเก่า มาเลยผู้ใดอยากนำมากินนำกันค่ะ แซ่บ แซ่บอีหลี แม่ค้ากับแม่ค้าก็ว่า มาเจอแม่ยายนกกะ บ่แพ้กันเด้อความแซ่บ <laughs> ย่องเจ้าของก็เป็น <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง ปรุงด้วยรสชาติก็ดีเลย คำใหญ่ๆ มาเด้อไผอยากนำมากินนำกัน จานใหญ่ๆเลย แซ่บอีหลี คะน้ากับกรอบๆสดๆ แซ่บอีหลีแซ่บคักแซ่บเนี่ย คะน้าสดๆจากสวน เสียงนกหลายๆบ้านนกมันติดทุ่งนา ก็เลยมีเสียงนกเสียงกาเต็มไปหมดละ แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย มื้อวานราดหน้าจานใหญ่ๆก็กินหมดเนาะ นกก็ได้ แซ่บ ก็เลยกินได้หลาย อยากอันนี้ก็ เฮ็ดกินเนาะ มันก็แซ่บกันบัดนี้เพราะว่าความอยาก คิดอยากอันใดก็แซ่บอันนั้น มะนาวอ่อนๆ มาผัดมันก็แซ่บคือกันคะน้าก็ได้ อ่อนๆ นกมักกินผัก ได้ผักหลายๆ แซ่บอีหลีแซ่บคักแซ่บแน่ กินอยู่ยังก็แซ่บ <laughs> กินบ่ปากบ่ติงเลยเนาะ ทั้งแซ่บทั้งหิว ทั้งแซ่บทั้งหิวกินบ่ปากบ่ติง ได้ยังกินกลางเว้นกันเนาะ ทางพุ่น สุขุสุคน มากินผัดซีอิ๊วจานใหญ่ๆนำนก <laughs> พี่น้อง ช่วงน้องกัปตันบ่ทันได้เกิดเนาะ นกมักเฮ็ดขนม เฮ็ดขนมกิน อยู่ว่างๆ ก็เฮ็ดขนมมัน บางเทื่อก็ขนมชั้นแหน่ บัวลอย บัวลอยสามสีหยังไปจั่งซี้ คุกกี้ เค้ก ช่วงนั้น อ้วนน้ำหนักขึ้นบักคัก กินของหวานหลายๆ ตอนนี้ลงมาจักหน่อยแล้ว เลี้ยงหลานเนาะ ก็ธรรมดาล่ะ บ่ได้นอนเว็น <laughs> ตะกี้ว่าง ตะกี้ว่าง เฮ็ดขนมกิน เฮ็ดของหวานกินแล้วก็ได้นอนเว็น <laughs> น้ำหนักก็หนูทางขึ้นเอาว่าซั่น แต่พักเดียวนี้ได้เลี้ยงหลาน น้ำหนักลงมาจักหน่อย ลงมาประมาณ 2 โลนี่แหละ เพราะว่าบ่ได้นอนเว็น <laughs> กลางคืนก็ได้ตื่น ตื่นนำหลานเนาะ ตื่นส่งนมส่งหยังให้หลาน แต่ว่าก็บ่แม่นปัญหาดอกค่ะ ก็โอเคอยู่ แฮปปี้ดี <laughs> รู้สึกสบายตัวด้วยน้ำหนักลง เหมือนกับตัวมันเบาๆ รู้สึกได้ว่าเวลาเดินเวลาหยังมันคล่องตัวกว่าเก่าแหม น้ำหนักคนถ้ามันนั่นน้ำหนักหลายคักมันก็เป็นอึดอัดยามย่างยามหยังก็บ่กระฉับกระเฉงเนาะ มันสามารถอันนั้นได้อยู่เด้ สามารถสังเกตการแตกต่างได้อยู่ ถ้ากินหลายๆจั่งซี้น้ำหนักสิกลับคืนมาอีกบ่ นกอะเป็นคนที่แบบว่า กินหยังก็บ่ค่อยอ้วนปานใดแต่ถ้านกอดนอนอะ น้ำหนักนกมันสิลดได้ไวนำตรงนั้น แต่กินบ่ค่อยมีปัญหาปานใดดอก การกิน นกก็กินตามนี่ น้ำหนักมัน ก็บ่ขึ้นไวแหมมันก็ขึ้นแบบ นิดๆหน่อยๆจั่งซี้นะ แต่ถ้าอดนอนน่ะน้ำหนักนกลดไว นกจะเป็นแบบนั้น นกเลยบ่มีปัญหากับการกินปานใด กินได้อยู่ แค่อดนอนมันก็ลงแล้วน้ำหนักนก ก็คือจั่งช่วงนี้ล่ะก็คือจั่งนกกินให้เห็นนี่ล่ะว่านกกินแบบนี้ คือลางคนว่าคือบ่อ้วน มันเพราะว่าถ้านกนอนบ่เต็มอิ่มหรือว่า บ่เต็มที่มันก็สิจ่อยลงเองมันก็สิลดเองไหมคะน้ำหนักของนกเนี่ย แต่ว่ามันก็บ่ได้ลดถึงแบบว่า มากมายดอกมันก็ลดลงมาแหน่ โล2โล พอเบาตัว ก็ดีโอเค <laughs> แต่คันผู้บ่ค่อยได้เจอกันเพิ่นก็ว่าลงผอมลงบ่ ลงแหน่อยู่หั้น แต่ว่าช่วงน้ำหนักนก60ตลอด ตอนนั้นกัปตันบ่ทันเกิด60โลตลอด สั่งตื่นตอนเช้าตื่นขึ้นมาอันดับแรกคือย่างลงมาจาก บนห้องก็คือมาชั่งน้ำหนัก ทุกเช้า นกจะเช็คน้ำหนักตัวเองทุกเช้า น้ำหนักนกบ่เคย เกิน60แล้วก็บ่ต่ำกว่า60ช่วงกัปตันบ่ทันได้เกิดเด้ แต่ก็มีคนทักว่าผอมลงบ่ นกก็ว่า บ่รู้แต่ว่าน้ำหนักมันอยู่ส่ำเก่า แต่ช่วงนี้น่ะลงอีหลีลง2กิโล กินปลาเส้นได้มัน ปลาซีอิ๊วก็แซ่บแซ่บ กินบ่หมดดอกพี่น้องมันก็หลายเนาะ กินได้ใส่ยาวปานนั้น <laughs> ปลาเส้นนำจักหน่อย มันก็จุกกระจิกที่ดีหรอกนกกระ มักกินของกระจุกกระจิก แล้วกินแห้งคักกิน ช็อกโกแลตกินอยู่ตลอด นี่ก็ยังกินแน่ห่างแน่ คุณสามีว่า อยากกินแบบ หลายได้ช็อกโกแลตมันอ้วนไว้เด้อ <laughs> เขาแม่งเบิ่งเบิ่งอะว่า เพราะว่าเวลานกไปต่างประเทศนั้นใดนกไปกิน นกสิมักกินพวกช็อกโกแลตพวกขนมมัน พวกเค้กพวกอีหยังจั่งซี้ น้ำหนักขึ้นทุกเทื่อไปต่างประเทศยามใดกลับมาน้ำหนักขึ้น ขึ้นเทื่อละ 2-3 โล นกไปเที่ยวซื่อๆเนาะนกบ่ได้ไปอยู่พุ่นนกไปเที่ยว ไปเทื่อละ10 กว่ามื้อ แต่ว่าไปซุปีมีช่วงโควิดนี่ล่ะบ่ได้ไป ปกตินกก็สิไปซุปีปีละเทื่อสองเทื่อ แล้วแต่บางเทื่อก็ไปบางปีก็ไปสองเทื่อ บางปีก็ไปเทื่อเดียว แล้วแต่สะดวกว่าสิไปตอนใด ไปกินอาหารฝรั่งก็อ้วนขึ้นทันทีคราวเดียวแล้วนกก็มักกินพวกสเต็กพวกแลมช็อปจั่งซี้แหม แกะย่าง ซี่โครงแกะย่าง นี่ล่ะนกมักกินแบบนั้นมันก็ของอ้วนอยู่แล้วเนาะ มันผัดแซ่บแท้เดะล่ะ สเต็กมันก็เป็นเนื้อออสเตรเลียมันแซ่บเนาะ มันเป็นเนื้อนุ่มๆเบิ่งจั่ง เนื้อโคขุนนี่ยังไงเหรอ แต่ว่ามันหั้งแซ่บ ของเขามันเป็น บ่รู้ว่าเขาเลี้ยงแบบใดของเขาเนาะตัวอ้วนๆเด้อล่ะ <laughs> งัวเขานะ ตัวอ้วนๆ เนื้อหลายๆ แซ่บๆผัดอันนี้ก็ได้ผัดซีอิ๊ว กินได้อีกคาบหนึ่ง <laughs> ต่ออันนี้จักหน่วยสองหน่วยกัน อินทผลัม ล้างปาก กินข้าวแล้วก็กินหวานล้างปาก น้องกัปตันก็นอนที่ดีให้ยายได้กินข้าวดีครับ <laughs> หลานก็ได้ แซ่บ อันนี้ก็หอมหวานดีดีเล็ดนัว ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะเด้อ สิได้บ่พลาดคลิปหน้า สิได้บ่ได้พลาดทุกๆคลิปเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากไว้ในเด้อค่ะ ช่องเขยไทยสะใภ้ออสซี่ ยายกับหลาน น้องกัปตันกับยายนกนี่ล่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ